เอาละครับกราบสวัสดีแฟนมวยทุกคนนะครับผมวันนี้เราอยู่ใน รองคู่เอกนะครับศึกมวยมันสนั่นเมืองนะครับที่เวทีมวยรังสิตนะ เป็นฝ่ายแดงครับเพชรส่องแสงครับปะทะกับเพชรอนุวัฒน์ครับเปิดกันมาในยก3เลยครับ ตอนนี้เลทยัง5 4 3 2กันอยู่นะ น้ำเงินต่อนะครับ ยกนี้ ไปครับโดนกวาดไปครับเพชรอนุวัฒน์ โอ้โห โอ้ยมีศอกซ้ายด้วยแทงไว้ โอ้ย แม่หักพวงไหลลูกนี้ ตีลังกาหมุนตลบเลยครับ แทงขวาไป แล้วเข่าซ้ายเข่าขวาเข่าซ้าย พี่เลี้ยงน้ำเงินบอกว่าให้ศอกนะ ไอ้ไรครับเพชรส่องแสง โอ้เรียบร้อยครับแตกแล้ว เพชรอนุวัฒน์แตกแล้วครับ เสียไป ไอ้ใหญ่โอ้ย ครับเดินครับเพชรอนุวัฒน์ ขวาคาไว้ครับเพชรส่องแสง โอ้ยยัดต้นคาไว้ครับ โอ้โดนชิงลำตัวครับ อนุวัฒน์เดินต่อหันล่างไปเพชรส่องแสง ไอ้โอ้ โอ้ย ล้มคู่เลยครับช็อตเดย์ แข้งขวาไป ซ้ายคาไว้ครับโอ้โห โอ้น้ำแดงไหลครับบริเวณคิ้วฝั่งซ้ายครับเพชรอนุวัฒน์ เข่าขวาคาไว้โยนโอ้ขวาคืน ขวางหน้าไว้ครับเพชรส่องแสง ไอ้ หมดยก3ครับ มาชมมันต่อในยกที่4ครับ อันนี้แดงต่อยประมาณ3ช่วงตัวนะ ขวาไปครับ เสียไป ไป โอ้ดูทำอะไรไม่ค่อยได้นะเพชรอนุวัฒน์ไฟนี้ ศอกไม่ค่อยทำงานเลยครับ โอ้ยโดนแข้งขวาสวน บางไงครับออกไม่ออกออกไม่ออก โอ้โจโจจ้องกันอยู่ครับ ขวาไป โอ้ย โอ้ยดันโยนขึ้นเข่าขึ้นแข้งไว้ครับช็อตนี้ ขวาไป โอ้จะโยนอีกแล้วครับเพชรอนุวัฒน์ ว่าไงครับ ซ้ายไป ตีไป ตีไปโอ้ย ตีไป หมดยกที่4ครับ เรามาชมกันต่อยกสุดท้ายครับ รองคู่เอก ศึกมวยมันสนั่นเมืองครับฝ่ายแดงเพชรส่องแสงครับปะทะกับเพชรอนุวัฒน์นะ ตีไปโอ้ตีไป แม่จะเร่งทันหรือเปล่าครับ ยกสี่ไม่ยอมออกก็จดจ้องอยู่นั่นนะ <laughs> ดูยกนี้จะเร่งทันหรือเปล่าครับเพชรอนุวัฒน์ ตีไป โอ้ขวางหน้ากดคอไว้ครับ โอ้ยจบเลย จบเลยเนี่ย จะจับโยนแล้ว <laughs> ออกเวทีไปเลย โอ้ มีใจเข้าหาอยู่ยังมีใจสู้อยู่ครับเพชรอนุวัฒน์เข้าขวาไป ตี เดินต่อครับ เรียบร้อยแล้วดูทรงแล้วรอเสียงระฆังอย่างเดียวครับ ศอกขวาไป โอ้ยศอกไป หมดยกสุดท้ายครับ รอดูผลการชูมือครับ โอ้แต่น่าจะดูกันได้ไม่ยากนะ ตีลังกาหงายท้องหงายไส้ขนาดนี้ โอ้โห แน่นอนครับผ่านไปทางมุมแดงครับเป็นเพชรส่องแสงครับเอาชนะคะแนนเจ้าเพชรอนุวัฒน์ไปได้นะ ไหนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ก็คอมเมนต์พูดคุยมาได้เหมือนเดิมครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ